สวัสดีค่ะ Privacy Talk with Mayuree นะคะ วันนี้มาต่อในเรื่องของสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA เนี่ยค่ะให้สิทธิ์กับเจ้าของข้อมูลหรือเราทุกคนเนี่ยค่ะอีก 2 สิทธิ์นะคะ เขียนอยู่ในมาตรา 32 ค่ะ เป็นสิทธิ์ในการคัดค้านไม่ให้เก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของเรานะคะนี่สิทธิ์ในการคัดค้านนะคะมันก็จะมีข้อยกเว้นเหมือนกันว่าเรื่องใดบ้างที่คัดค้านไม่ได้นะคะ แล้วเรื่องใดบ้างที่คัดค้านได้นะคะอ่ะเรื่องเราต้องรู้ก่อนว่าคัดค้านไม่ได้มันจะมี 2 เรื่องหลักๆนะคะ เรื่องแรกคือกรณีที่คุณ ทางเจ้าของทางผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ยค่ะเขาเก็บข้อมูลเราไปตามฐานกฎหมายหรือฐานสัญญา อันนี้เราคัดค้านไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายนะคะ เราไปคัดค้านว่าไม่ให้เก็บไม่ได้ ไม่ให้เปิดเผยไม่ได้นะคะ หรือถ้าเก็บไปตามฐานสัญญาเราไปคัดค้านแปลว่าสัญญานั้นมันถูกยกเลิกไป หรือสัญญานั้นมันต้องสิ้นสภาพไป เพราะฉะนั้นมันก็เลยคัดค้าน2เรื่องนี้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเก็บมาจากฐานความยินยอมนะคะแปลว่าคัดค้านได้ก็คือการถอนความยินยอมถูกไหมคะอ่ะอันนี้คือเรื่องที่1ที่คัดค้านไม่ได้ เรื่องที่2ในกรณีที่ทางฝ่ายผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเขาเก็บข้อมูลเอาไว้เพื่อใช้ในการตั้งสิทธิ์ในการฟ้องร้องหรือการร้องเรียนอะไรกันบางอย่าง อย่างเงี้ยก็ไปใช้สิทธิ์คัดค้านไม่ได้นะคะ อย่างเช่นมันมีคดีความกันอยู่ หรือว่า พบการผิดปกติอะไรบางอย่าง แล้วมันจะต้องมีการนำข้อมูลนี้ไปเปิดเผยไปในเรื่องของการฟ้องร้องไปในเรื่องของการตั้งสิทธิ์ต่างๆ เราไปคัดค้านว่าอย่ามาใช้ข้อมูลของฉันแบบนี้มันไม่ได้นะคะเขาสามารถใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมี2เรื่องหลักๆที่คุณต้องรู้นะคัดค้านไม่ได้คือถ้าเก็บตามฐานกฎหมายฐานสัญญานะคะคัดค้านไม่ได้ และอันนี้อีกข้อหนึ่งคือถ้ามันมีการฟ้องร้องกันอยู่ มันมีการสู้ความหรือมันมีการร้องเรียนกันอยู่ตั้งสิทธิ์ทางกฎหมายกันอยู่ อันนี้ก็คัดค้านไม่ได้ สิ่งที่คุณคัดค้านได้คือเรื่องของ direct marketing เรื่องของการทำ marketing ที่มากเกินกว่าฐานสัญญานะคะ อย่างเช่นเราซื้อขายจบแล้ว แล้วเขายังส่งโฆษณามาโฆษณาหาเราอยู่เรื่อยๆ แบบนี้เราขอใช้สิทธิ์ในการคัดค้านไม่ให้ใช้ข้อมูลเราต่อไปได้นะคะ หรือพวกการตลาดทางตรงทุกอย่างนะคะ แทบจะปฏิเสธไม่ได้เลย ถ้าเราขอใช้สิทธิ์ในการคัดค้านไม่ให้ใช้ข้อมูลเราต่อไปเราแจ้งไปได้เลยค่ะ แปลว่าเขาจะต้องไม่ใช้ทันทีนะคะ หยุดใช้ทันทีนะคะ อันนี้คือสิทธิ์ในการคัดค้าน อันนี้คุณอาจจะต้องรู้ไว้นะคะ ถัดมาค่ะ สิทธิ์ในการขอลบทำลายหรือขอทำให้เป็นข้อมูลที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้นะคะ เขียนอยู่ในมาตรา 33 นะคะ สิทธิ์ตัวนี้มันก็เหมือนกันค่ะว่าเราจะไปขอลบทำลายขอไม่ให้ใช้ข้อมูลมันต้องหลังจากที่ข้อมูลมันหมดความจำเป็นที่จะต้องใช้แล้วนะคะ ซึ่งเขาก็จะต้องแจ้งเอาไว้ในตัวประกาศเหมือนกันค่ะ กลับไปที่ข้อแรกว่าเราต้องรับแจ้งแล้วเราต้องอ่านด้วยว่าเขาจะเก็บไว้กี่ปีนะคะ เก็บไว้นานแค่ไหนและหลังจากนั้นเขาจะทำลายยังไง ถ้าเราไปขอทำลายก่อนเวลานะคะ บางเรื่องมันอาจจะไม่ได้ เพราะมันจะไปติดด้วย process ของเขาว่า ถ้าเขาเก็บไว้ตามฐานกฎหมาย บางอย่างกฎหมายบอกให้เก็บ 5 ปี 10 ปี หรือว่าอาจจะไปติดด้วยฐานของสัญญานะคะ มันอาจจะต้องเก็บไว้ก่อนตลอดระยะเวลาของการเป็นสัญญานะคะ แบบนี้เราไปขอใช้สิทธิ์ในการลบทำลายไม่ได้นะคะ แต่ถ้ามันหมดความจำเป็นแล้ว แล้วเรามั่นใจว่ามันไม่ต้องใช้แล้ว เราอาจจะขอใช้สิทธิ์นั้นได้นะคะ นี่ลบทำลายนะคะอ่ะมันเราไปขอใช้สิทธิ์ในการลบทำลาย ถ้าลบทำลายได้เขาก็จะลบทำลายต่อไปนะคะ หรือถ้าเขาลบทำลายไม่ได้ มันก็จะต้องทำเป็นในเรื่องของการทำให้ไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้มันเช่นอย่างเช่นเราใช้ตัวโค้ดในการที่แฝงชื่อนะคะเราไม่พูดชื่อนามสกุลตรงๆเราอาจจะใช้เป็น XXX อย่างเงี้ยค่ะมันคือการแฝงชื่อหรือมันมีการทำให้ ไม่สามารถรู้ว่าเป็นใครได้อะถ้าง่ายสุดแบบระบบกระดาษที่คุณเคยเห็นนะมันจะมีเป็นกระดาษแล้วมันมีชื่อมีนามสกุลมันก็จะมีการขีดทับดำเราเรียกว่าถมดำเนาะหรือเรียกการ masking นะคะไม่ให้เห็นชื่อนามสกุลนะคะเดี๋ยวนี้เราจะเห็นในเรื่องของคดีความต่างๆถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นคู่ความหรืออะไรเงี้ยถ้ามันมีการสื่อออกมาเขาจะต้องมีการ masking หรือการปิดไม่ให้เห็นชื่อนามสกุลคือการทำให้ไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้อันนี้ค่ะคือสิทธิ์ในตามมาตรา 33 นะคะสิทธิ์ในการขอลบทำลายนะคะหรือทำให้ไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้นะคะใช้ได้บางกรณีเท่านั้นนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิทธิ์ที่คุณจะต้องเรียนรู้นะคะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก 2-3 สิทธิ์นะคะก็จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ